เป็นเส้นทางการแข่งขัน สำหรับการแข่งขันในระหว่างและเพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
132 กิโลเมตรนะครับ นี่ก็คือ รายการ
และนอกจากนั้นครับทาง
เอาละครับปรบมือดังๆให้กับนักปั่นจากเวียดนามครับวันนี้ ครับนะ ทาง 8,000 บาทนะแล้วก็เงินอาชีพอีกหนึ่งนะครับเวลาดีที่สุดวันนี้ 132 กิโลเมตรก็เป็นนักกีฬาคนแรกที่เข้าเส้นชัย
Would like to thank all honorable guests and all
ผู้บริหารที่ให้การต้อนรับมอบรางวัลนักกีฬาด้วยความสุข
ผลงานของผมวันนี้ก็ ถือว่าพอใจในผลงานครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เจอศึกหนักครับ ผม เป็นตะคริวทั้งขาเลย แล้วก็วันนี้คิดว่าจะประคองครับ แต่ได้ขึ้นโพเดียมก็ถือว่าโอเค แล้วผลงานทีมก็ เรายังรักษาเวลาห่างมาเลยเท่าเดิมครับ แต่วันต่อไปนี่จะต้อง ตีตื้นขึ้นไปให้ใกล้กว่านี้ครับ